อย่างที่ทุกคนเห็นมันเขียนว่า Plain Private Servers เพื่อที่จะ save ร้านอาหารของพวกเรา พวกเราก็เลยเล่นในเซิร์ฟ private เนาะใช่ไหมเด้เซิร์ฟของเธอ
อือฮึ
ก็เท่ากับอันนี้คือร้านของเธอเด้เพราะว่าพอเราอยู่ในเซิร์ฟ
อือฮึ
V ของเธอ
ใช่แล้ว
หมายถึง private serve ของเธอ โอเคมาทุกคน สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ใน Fantasy Restaurant หรือ Medieval Restaurant เราลืม
ใช่แล้วมาอุ้ยฉัน
เกมนี้ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราขอรีบไปดูก่อนนะดู จะไปสำรวจแล้วอ๋อ เกมนี้ชื่อว่า Fantasy Restaurant อ่าใช่ เป็นเกมร้านอาหารอันใหม่นะทุกคน ซึ่งเราก็เห็น
ฉันกดปุ่มไหนเธอหยุด อุ้ยกดคิวเพื่อดูกระเป๋าอุ้ยน่ารักมาก
โอเคไปกันเถอะได้ไปกัน ตอนนี้พวกเรามีอยู่แค่50 บาท อ๋อ นี่ไง ร้านอาหารของพวกเรา
อ๋อต้องปลูกผัก
นี่ไง
ปลูกผัก
ดี อ๋อ เดี๋ยวเราปลูกผัก เธอเข้าร้านอาหารเลยดิเธอเข้าร้านอาหารเลย
โอเค
เธอเข้าร้านอาหารเลย เดี๋ยวเราปลูกผักเอง เอ้ย เดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวเองโอเคไหมดิ เดี๋ยวเราปลูกผักเอง
อุ้ยฉันวิ่งเร็วอ่ะ
เธอไปเข้าร้านอาหารไปต้อนรับลูกค้าเลย เดี๋ยวเราขอปลูกผัก
อ๋อเธอต้องปลูกผักแล้วก็เอามาต้มเปล่า ไม่ใช่นะเออจริง อุ้ยมีมีดด้วย
รอผักโตอยู่ โอเค มีลูกค้ามาไหมมันได้มีลูกค้ามา
ไม่มี
item อย่างนี้เพื่อที่จะ avoid kitchen cleaning หรืออะไร โอเค อ๋อ มันดี้เธออยู่ไหนอะ
ฉันกดอะไรเพื่อหยุดอันเนี้ย
อยู่เดี๋ยวนะ เธอไปกดอะไรมา
กดตรงนี้
อ๋อ กด alt เพื่อที่จะ shift lock อีก อ๋อกดตรงนี้ไง
เอา
left alt เพื่อที่ อ๋อ จะ
โอเคมา
ได้กดเข้าไปเลย
ไหนดูสิอ๋อพวกเราต้องทำพวกนี้เปล่า
ผมดีถ้าเธออยากกดปุ่มพวกนี้เธอก็เลย
พวกเราต้องการนมกับอันนี้ซึ่งเราไม่รู้ทำไงอ๋อต้องการเบอร์รี่ฉันไปทำเบอร์รี่เดี๋ยวฉันไปทำนี่ไงเบอร์รี่ปลูก
ทำไมยังไม่มีลูกค้ามาเลยอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อต้องไปเปิดประตู
ไม่พวกเราต้องทำเมนูก่อน
ออมดีมาเปิดประตูเลย เปิดประตูเลย เธอต้องเปิดเพราะเธอเป็นเจ้าของร้าน เราจะเปิดพร้อมกันนะ3 2 1
3 2 1
เธอค้าง กด Y เย้ ร้านอาหารเราเปิดแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมเลยนะ เธอต้อนรับลูกค้านะดิ เราไปเตรียมผักผลไม้นะ
อะไรบ้างคะลูกค้าคุณลูกค้า ค่ะได้ค่ะ
เอา
เอาเบอร์รี่ไปทำอันนี้เร็ว
เอาเข้า
เร็วๆๆเอาเบอร์รี่ไปทำนี้เร็ว
อ๋อเอา ต้องการมาคิยูริเอา
อ๋อฉันมีเบอร์รี่อยู
มา ยูริ่มาคิยูริไม่คนละอัน
ฉันมีเบอร์รี่
ไม่คนละอันต้องใช้อีกอัน นี่เปล่าเอาไหนอะ
แต่ว่าฉันมีเบอร์รี่ฉันปลูกเบอร์รี่เลยไม่ใช่
เอาไหนอะเธอไปดูหน่อย
อ๋อเอาวัวเอาวัวแล้ว
ไม่เธอต้องดูว่าต้องใช้อะไรในการทำ
โอ้ รู้ฉันดู ไข่ฉันจะเอาไข่
ไม่ดูตรง
เห็ด
ไม่มินดี้
แล้วก็เอาไปทอด
ไม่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 มินดี้เธอดูต้องดูตรงเครื่องอะเธอต้องดูตรงเครื่องอะว่าไหน
อ๋อเนี่ย
อ๋อนี่ใส่เข้าไปหนึ่งอัน เออเธอไปช่วยด้วย เออเราเอาใส่เข้าไปยังไง บอลกิ้งอะ
ใส่เข้าไปยังไงอ๋อ
ลองกด
ขึ้นไปแล้วก็ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้
อ๋อเธอไป
ใส่ตรงนี้สิ
เอาเพิ่มเอาเพิ่มแล้ว
แล้วก็กดออนโอเคได้
อ๋อตอนแรกนึกว่าต้องใส่20อันแต่ว่าใส่แค่หนึ่งอันก็พอ bro มันกลิ้งตกลงไปอ่ะ bro ตอนนี้เราทำงานไม่ดีเลยอะเราทำไม่ดีเลย bro balls มันไม่ยอมเข้า
แล้ว
bro เราห่วย
ของฉันเข้าแล้ว
นี่เราห่วยแตกในงานเนี้ยเรา
อุ้ยทำไมมันหล่นน่ะทำไมบอลมันไม่เข้าไปมันไม่ใช่ฝาหรอ
ห่วยแตกในงาน
เฮ้ยทำไมจะ กดออนน่ะ
อ๋อปิดอยู่ปิดอยู่ เราห่วยแตกในงานนี้มากเลยนี่ โอเคเอาแบบนี้เธอเป็นคนใส่เข้าไปนะเดี๋ยวจะไปหยิบเพิ่มนะ
แล้ว อุ้ยอีก20อันแน่นะคุณใช้เอาอย่างอื่นก่อนปะคนนี้เอาเบอร์รี่โอเค
ไม่ต้อง20อัน แค่2อันก็พอ
เบอร์รี่5อันโอเค
นี่ไงเราได้เครื่องดื่ม2อันแล้ว
แล้วละเดี๋ยวฉันจะไปทำไอ้มิลค์เชคกันนะ
โอเคเราได้นมมาแล้ว
อีกแค่2อันเอง
เรา ออกมายังไง อ๋อแก้ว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 อยู่ไหนอะแก้วอะ
แก้วอะไร
อ๋อนี่ไงแก้ว
ไม่ต้องแก้วไม่ต้องเอาแก้ว
อ๋อนี่ไงน้ำแล้วก็วางไว้ตรงนี้เราจะถอย
อ๋อ
โอเคแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็กด
โอเคคนเขารอนานแต่ว่า ฉันไม่รู้คนเขาหัวร้อนได้เปล่า
เออเรารู้เราห่วยแตกในงานนี้น้องชาติดิเราห่วยแตกในงานนี้
อุ้ยต้องรอด้วย
วันนี้
รออีกกี่วิ
เอากดตรงนี้ bro เราทำยังไงเนี่ย เราได้หนึ่งอันแล้วว่าเราทำยังไง เราต้องการขวดอะ เรา
อ๋อเอามาวางตรงนี้ได้ด้วย
ไม่ได้ดู tutorial อ๋อนี่ไงแก้วแก้วขวดอยู่ตรงนี้ ถือว่า
แก้วขวดแก้วขวด
โอเคไป จะบอกว่าไม่ต้องใช้แก้ว
ไหนแก้วขวดอันนี้
แล้วก็นี้ใส่เข้าไป
มันไม่ได้อ๋อนี่ไงได้แล้ว เอาไปให้คุณลูกค้าคนนี้
นี่ไงเราเสร็จแล้วอันนึง มิลค์เชคเอาไปเลยครับแล้วก็เธอเอาไปให้คน รูปเราได้ XP เยอะมากแล้วก็ grilled mushrooms
เซอร์ คนนี้เอานะ คนนี้เอานี้เดี๋ยวฉันดูก่อน
grilled mushroom เราทำ grilled mushroom เอง
อันนี้ต้องเอา
นี่ grilled mush
วัวใส่เข้าไปแล้วก็เอาโอเค
อยู่ไหนเนี่ยพวกเราน่าจะเตรียมพร้อมก่อนที่จะเปิดร้านอะ grilled mushroom อยู่ไหนอันนี้
ไม่รู้อะ นั่นไงตรงนั้นนะคือมัชรูมนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย ฉันต้องโอ้โหนี่มันก้อนนะเนี่ย ฉันจะทำนี้ก่อน
โอเคกดตรงไหนนี่คืออ๋อเก็บเงินก่อน
ฉันจะเอา5 อันใส่เข้าไปหรือว่า4 อัน
นี่ถ้าอ๋อเราแบ่งเงินกันโอเคมาโอเคมาได้อยู่ตรงไหน
เธอรีบทำไออันนี้เร็ว
เห็ดอยู่ไหนอะ
เห็ดเหรอ ก็อันนี้ไงตรงนี้ไปตัดก่อนไปตัดน่าจะเอาไปตัด จริงด้วย
นี่ดูน่ากินมากเราชอบเห็ดด้วย มันอาจจะอิวสำหรับทุกคน
แต่เราก็กินพอได้แต่เราไม่ค่อยชอบ
อร่อยเราเอาเห็ดเดี๋ยวเรา เนี่ย
เอาของตัวนี้นะ
โยนบอลเข้าไปเลย3 2 1ฟู ดีดูดิเราคลุกซอส
อิว โอเค เราปิด
ไหนนี่เอาเข้าจาน
ฝาปิด
แล้วอยู่ไหน วางให้มันกริลตรงนี้เหรอ เราใส่ยังไงน่ะเห็ด อ๋อกระทะเปล่า แต่เห็ดอ๋อ
เฮ้ยใช่
เอากระทะโอเคเอากระทะ โอเครอเหรอ อ๋อเอาตรงเฟอร์นิเจอร์ช่วยอะไรอ๋อมีตกปลาด้วยมีตกปลาด้วย
รีบทำไอเห็ดทอด
แล้วเราทำ quest เสร็จอันหนึ่งแล้วก็อ๋อเราสามารถซื้อ supply ได้เพิ่มแล้วก็มีขวานแล้วก็ อ๋อโอเคมา ไป bro
<laughs> ทำไมใส่เข้าไปไม่ได้อะ
you suck เกี่ยวกับเห็ด ต้องให้มัน
หรือว่าใส่เข้าไปในน้ำเนี่ย
ต้องมีน้ำซุป
เนี่ย
อิว bro ทำยังไงก่อนที่เห็ดจะหายร้อนนะ
เราจะไปทำบลูเบอรี่แล้ว
นี่ใส่อันนี้ bro อ๋อเอาหั่นอีกปะ แล้วอะไรเราเอาไปใส่ไม่ได้อะ แล้วเราใส่ยังไงเสิร์ฟคนอื่นก่อนแล้วกัน อันนี้ โอ้โหเขาเริ่มไปกันแล้วมินดี้ เอ้ยมีร้าน
ไม่ ไม่ใช่ฉันให้เขากินไปแล
โอ้ย้แต่
ว
grilled mushroom อยู่ไหนอะ
ก็เธอทำเสร็จยังอ่ะ
ผมไม่รู้จะทำ grilled mushroom เลยนะ
ดูนะดูนะ
ทำไงหยิบ
อ่ะ grilled mushroom ดู grilled mushroom อันนี้เสร็จแล้วก็เอาไปตัดแล้วก็ ใส่ถ้วย
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าต้องใส่ หม้อไอ้หมายถึงแบบถ้วยแบบ
เดี๋ยวนะ
ใหญ่
คนเขาลอง
ๆเห็ดหายเห็ดหาย
แล้วก็อันนี้คืออะไร
เห็ดหาย
เดี๋ยวฉันดูแกงอันนี้ก่อนนะ
อ๋อเออใช่มินดี้ดู
แกงอันนี้ต้องไปยิงหมู
นี่ดูนี่ดู
แล้วก็ไปตัดแล้วก็เอาข้าวต้มแล้วก็ได้แหละ
นี่ดูดูดู ตอนเราเผลอ เราเผลอทำหล่นห้ามให้ใครเห็น
เน่คุงทำหมดได้ไงเออฉันอะ แต่ว่าฉันจะไป
โอเคเราใส่เสร็จแล้วแล้วก็
มีคนเอานี้
เอาให้เขากินเลยครับอู้ ogre มาแล้ว เอาขอปิดประตูก่อนนะเยอะเกิน
ทับทิม
กด Y กด Y เยอะเกินขอปิดประตูหน่อย
ทับทิมทับทิม
เอาทุกคนกลับบ้านกันเลยเหรอ
อ๋อปิดร้านแล้วไงตอนมืดแล้วปิดร้าน
ไม่เรานึกว่าทำให้ลูกค้าคนใหม่ๆเข้ามาโอเคนี่คราวนี้ที่เราจะทำก็คือใส่นี้เข้าไปเยอะๆโอเคนี่เราจะใส่เข้าไปเยอะๆนะใส่ให้เต็ม20โอเคนี่
ได้แล้ว
เราใส่ตรงนี้
เฮ้ยเอาออกดิเอาอันนี้ออกดิ
ใส่อันนี้ไว้ยังไงอะ
ใส่เข้าไป โอ้ my god
You disaster.
อันนี้คือก้อนอะไรก่อนก้อนวัวเหรอ เนื้อวัว
เราใส่ก้อนเข้าไปเยอะๆแล้วก็ปั่นแล้วจะใส่ก้อน
เฮ้ยพวกเราต้องทำความสะอาดอ๋อ เราทำความ
โอ้โหแก้วก็หมดอ่ะเราขอไปซื้อแก้วเพิ่มหน่อยนะ ออเดอร์
โอเคเราเช็ดเสร็จแล้วเช็ดอีก
ร้านเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้าง ไม่มีร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะแต่ว่าเราคิดว่าเปลืองเงินไปเปล่าๆ
แล้วคงเราเช็ดพื้นและเช็ดโต๊ะ เช็ดโต๊ะอ๋อไม่มีอะไร โอเคฉันเช็ดพื้นเสร็จแล้ว
โอเคเราได้สั่
เฮ้ยพวกเราลองเปลี่ยนอ๋อ
งแก้วมาเพิ่ม
ID อ๋อไม่ อุ๊ยเติมด้วย
อุ้ยมีเงินเก็บก่อน
อุ๊ยดูดิ
โย่ได้เยอะมาก
เอ๊ะ ตาย
เราเมื่อไหร่ออเดอร์จะมาเนี่ย
ก็ปิดร้านอีก
ไม่หมายถึงแบบเราสั่งออเดอร์
อ๋อไปพวกเราต้องทำอะไรเปล่า รดน้ำต้นไม้เร็ว
เธอรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไปสับพวกนี้เพิ่มนะ bro เมื่อกี้หาย
ฉันเอานี้ก่อน
เห็ดหาย ที่ออเดอร์มาถึงแล้วนี่เธอไปเก็บออเดอร์หน่อยสิเราจะสับเห็ดเยอะๆ
เก็บออเดอร์
ก็ใช่ไงไปเก็บหน่อยดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ออเดอร์มาแล้ว ออเดอร์ที่เราสั่ง bro คนเนี้ยเราเก็บเองก็ได้ ตรงเนี้ยดูดิ
อ๋อไอพวกกล่องเนี้ยเหรอ
เออ
อ๋อเราไม่รู้
bro ถูกดัง
อะไรนะ
อ๋อเราได้แก้ว refill มาเลยอ่ะคุ้มดิ เดี๋ยวเราเก็บกล่องอันนี้ไว้ตรงนี้นะ โอเคไป โอเคเดี๋ยวเราใส่นี้เข้า
เราจะทำก่อน
ร้าน
เราจะทำซุปเห็ด เช่นเดิม โอ้โหมีดมีหลายอันเลยจัง
มี เดี๋ยวเราวางไว้ตรงอ๋อวางไว้ตรงข้างหน้าได้โอเคมา จะทำเห็ดเยอะๆเลย ตัวเลเวลช่วยอะไรเราขอดูหน่อย เราขอดูหน่อยว่าเลเวลช่วยอะไรบ้างดูสิ bro level ช่วยอะไร
เรามันฟ้า
ผมดีนี่ไงมีอาวุธฟรีด้วยดูดิมาดูในนี้ดิอยากออกตามล่าเปล่า
เออเมนูใหม่ไง
ดึกแล้วด้วยเอาไหมไปกันเลย ไปออกตามล่าเปล่าไปกันทางนี้ดิปะ ตามล่าหมูกันเปล่าอันเนี้ยหมู
แล้ว
รอเรายิงยังไง เอากด E มีหมูตรงเนี้ยมันดิเธอหนูหมูหนีหมูหนี
เฮ้ยหมูนี่นี่ไง
bro เรายิง bro เรายิงไม่โดนสักอะ อ๋อเราฆ่าหมูตัวหนึ่งได้ละเย้เราได้เนื้อ
สงสารหมูอ่ะ
อ๋อใส่เนื้อไว้ในกระเป๋าได้อย่างนี้ก็ดีดิ
นี่ฉันฆ่าหมูได้ละ อุ้ยเนื้ออะไรอ่ะเอ้ยเนื้อใหญ่บิ๊กเบิ่มเลย
โทษทีนะเห็ดบายวันนี้เราจะทิ้งเห็ดไว้ตรงนี้นะได้เหรอ กด E ใส่กระเป๋าได้กด cancel กด E เพื่อใส่กระเป๋า ดีดู ดีเราจะทิ้งเห็ดไว้ตรงนี้นะน้องเห็ดบ๊ายบาย
ไม่
ไปหมูก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนี่ เลเวลช่วยอะไรในเกมเนี้ยคนเวลเยอะสุด27 24เราสามารถขึ้น leaderboard ได้นะมันดี แต่ว่าเราขี้เกียจขึ้น leaderboard เนาะชันดี
ใช่แล้ว
เราสามารถฟาร์มเพื่อถึงเวล25ได้แต่ว่าขี้เกียจ โอเคมา เราจะวางแล้วก็สับตรงนี้
ไปไปไป
โรเห็ดหมีโอเคแล้วก็ใส่กริล
อุ๊ยไอพวก
โอ้ทำ
ต้นไม้วัวมันเกิดแล้ว ไม่รู้นะมันคืออะไร
โรกริลเห็ดใส่เข้าไปดิเออ แล้วเรางงนะมันน้ำซุปเห็ดยังไง
กินแล้ว
ในเมื่อไม่มีน้ำซุปเลย
มี
ให้มาถึงซอสอะซอส เดี๋ยวเราขอไปเตรียมจานก่อนนะ วางจานไว้ตรงนี้ได้ด้วย
เฮ้ยนักคุงเอาบลูเบอร์รี่ใส่เข้ามาทำไม โอ้ my god
เราก็เธอบอกให้ เราปั่นไปเลยโอเคมันดีเราก็โอเค เสร็จแล้ว คราวนี้งงนะเราไม่ได้ XP สำหรับการทำอาหารบรเธอเปลืองอะเธอเปลืองกล่องอะถ้าไม่เราใส่กล่องเข้าไปในนั้นเธอเปลืองอะก็เอาพวกนี้ก็เต็มอยู่เลยอะเปลืองไป50 บาทอะ หรืออยู่ในกระเป๋า ถ้าเปลืองอะ ถ้าเปลืองอะจะใส่เข้าไปอะ
ฉันไม่รู้นึกว่าเธอลืมฉันนึกว่าเธอลืม
ค่อยใส่ตอนมัน บรเธอโดนเตะออกจากร้านแล้วไป
หยุดนะคุงหยุดทำเล่น
เธอถูกเตะออกจากร้านแล้วออกไปออกไปอยากโดนมีดเหรอ
หยุดแค่นี้เอง
อยากโดนมีดเหรอออกไปออกไปเธอโดนไล่ออกแล้ว
ไม่
ออกไปออกไปเลยเราทำอาหารคนเดียวเราทำอาหารคนเดียวเธอไปเก็บเกี่ยวไปเธอไปเก็บเกี่ยว เธอไปเก็บเกี่ยวมินดี้ไปเก็บเกี่ยวไปตรงเนี้ยไปเก็บเกี่ยว
อ๋อโอเคฉันเป็นคนเก็บเกี่ยว
แต่เธอห้ามเข้าร้านอีกนะวางไว้ข้างหน้าเลย เราแบบเปลือง แบบเปลืองไปอะ
พวกนิดเดียวเองเป็นฉันฉันไม่ไล่เธอออกหรอก
เปลืองไป 50 บาท เปลืองไป50 บาทเรามีอยู่100
แล้วฉันจะไล่เธอออกเปล่า
เราอยู่
วอลหยุด
เราเป็นคนทำอาหาร 90%
จริงเหรอ
เราทำซุปเห็ดอะไรต่างๆเธอ
ฉันก็ทำปะ
เปลืองไปประมาณ 50 บาท
ฉันเป็นคนบอกว่าให้เธอทำอะไรฉันหน่อย
เอาแบบนี้นะมินดี้ อย่าพลาดอีกนะ
ได้ เราได้โคตรเยอะอะเราจะไปวาง
วางไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเราวางเข้าไปเอง
อะไรเธอบอกว่า อย่าทำครั้งหน้านะก็ฉันเข้ามาได้แล้วเนี่ย
วางไว้ข้างหน้าวางไว้ข้างหน้าอย่าเข้ามาเราเป็นเชฟเธอวางไว้ข้างหน้า
ฉันอยากเป็นเชฟบ้างอ่ะมันไม่สนุกถ้าเกิดฉันไม่เป็นเชฟ
Well you
หยุดวอกวอกดิ ฉันต้องการทำ
เนี่ยเราไล่เธอออก
ฉันต้องการทำนี่มันร้านฉันไอ้เธอบอกว่านี่ร้านฉัน
ไม่มันคือร้านพวกเรา
เธอบอกว่าให้ฉันเปิดประตู เราโกหกอ่ะ
เดี๋ยวเราเอาแก้วมาวางก่อน โอเคแล้วก็เอาอันนี้มา เอาจานแบนหมดแล้วอ๋อนี่ไงมีจานแบนอยู่เหลืออยู่อีกอันนึง โอเคแล้วก็คราวนี้ก็เหลือแค่พวกเครื่องดื่ม พวกเราไม่เสิร์ฟเครื่องดื่มม่วงพวกเราเสิร์ฟแค่เครื่องดื่ม เราแค่เสิร์ฟเครื่องดื่มขาว
ฮะ
ก็มันทำได้แค่ทีละเครื่องดื่มไงเอาแบบนี้ป่ะวันนี้เราขายแค่เครื่องดื่มขาวป่ะ
เอาดิ พวกเห็ดโต แล้ว
Lots of refill
เอาเห็ดไปทำดีกว่าฉันชอบทำเห็ด
โอเคเปิดร้านแล้ว
เปิดเลย โอ๊ยอะไรเนี่ย
เราเตรียมมาเยอะแล้ว มาเข้ามาเลยลูกค้าเข้ามาเลย ก็ขอไปดูออเดอร์ก่อนขอออเดอร์จานแบนๆหน่อย ออเดอร์จานแบน เอาขวดออกไป เอาขวดมาด้วยก็ได้ โอเคโอ้ดีเลยดีเลยลูกค้าคนนี้ต้องการ
เอาถ้วยมา
grilled mushroom กับ milkshake นี่ไง milkshake เราเสิร์ฟแค่นมนะลูกค้า อย่างนี้เราผลิตได้เร็วขึ้นมากเลยเนาะเท่ากับเราโทษทีนะเราไม่ขายม่วงแต่มันดีอย่างนี้ก็ดีเนาะเราเตรียมสต็อกอาหารมาเยอะสต็อกอาหารมาข้ามคืนนะดีเนาะใช่ไหมดี
อืม
ดีมากเลยเพราะว่าพวกเราจะได้ทำออเดอร์ง่ายแต่เชื่อดิเพราะทำไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวที่เราทำมาก็หมดแล้วเนาะเชื่ออ๋อใส่เข้ามาในเครื่องนี้อ๋อนึกว่าอะไร เชื่อดิสมมติเราทำมา10ซุปเห็ดเดี๋ยวมันก็หมดในพริบตาเพราะลูกค้าเขากินเยอะ
จริง
นี่ไง นี่ไงทำได้ยังไงได้เอาไปเลยครับแล้วก็มิลค์เชคอันนึงเหรอได้ทำมาเย็นๆเลยครับ ค้างค่ำคืนจ่อไว้ที่พัดลม โอเคส่วนคนนี้ก็ สตูได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กินสตูอร่อยอร่อยเลยนะอร่อยอร่อยเลย
แหละ ทำยังไง
แล้วก็ น้ำนี้ ขวดน้ำมาสำคัญมากเพราะลูกค้าเขาชอบกินน้ำ bro แก้วขวดหายไปไหนเนี่ย อ๋อเขาเอา สตูอ๋อเอาสตูแบบหมูโอเคได้ได้ได้เราออกมาโอเค ใส่ไว้ในนี้ก่อนหรือเปล่า เราวางไว้ไหนโอเคเดี๋ยวเราจะเอาแก้ววางไว้แก้วหมดแล้ว
อ๋อสตูแบบหมูเหรอฉันมีอยู่พอดีเลย
เราทำสตูแบบหมูดีเราไม่รู้ว่าทำยังไงโอเคมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ฉันดูสิ สตูแบบหมู
นี่ไง กลับมาเต็มแล้ว
นี่ไงข้าวหมูเสร็จแล้วก็เอามาก็เหมือนซุปเห็ดนะแต่ต้องการหม้อเนี่ยหม้อ
วางไว้ตรงนี้ ร้อน จากที่เรามี50บาทตอนนี้เรามีอยู่140บาททำไปเรื่อยๆทุกคนดีมากเยี่ยมมากดีเยี่ยมมาก
สวยงาม
โอเคมามามาโอเคคราวนี้ก็ มิลค์เชคกับ fish soup เราต้องไปตกปลาแล้วเราขี้เกียจโอเค เราเตรียมออเดอร์มาแล้วโอเค Barbarian Viking กินเลยอร่อยอร่อยนะกินเลยกินเลยอันนี้ไง ม่วง แถวม่วงบ้าง
สตูน่าจะใช้นี้
แถวม่วงบ้าง ไม่มีใครเอาม่วงโอ้โหนี่อะไรเนี่ยใหญ่จังเลย นี่คืออะไรดู ข้างหลัง
ฝาปิดอันนั้นไง
เราห้ามใส่จานนี้มันคือสตูต้องใส่
นี
จาน่
นะคุงมานี่ เอาไปให้ลูกค้า
เราเอามาเราจะเสิร์ฟ อ๋อมีเห็ดตรงนี้แล้วก็ใส่ไว้ในจานแบน
สตูนี้น่ากินมากโอ้โหกินซบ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 
โอเค flip อ่ะลูกปั้มเดียนี้โดนพื้นอ่ะอย่าบอกลูกค้า
โอเค
อย่าลืมนะนี้อย่าบอกลูกค้านะหล่นพื้นความหล่นพื้นไป
โอเคโอเคโอเค
สตูกินเลยให้อร่อยนะครับอุ้ยคนกินเยอะจังเลยคนกิน grilled mushroom แล้วก็น้ำม่วงแล้วก็
จริง
สตูด้วยคนกินเยอะจังครับ or
เราต้องไปฆ่าหมูอีกเดี๋ยวฉันไปฆ่าหมูก่อนนะ
ไม่เธอมีในกระเป๋าไม่ใช่หรอกด F ดิกด Q ดิ
เออจริงด้วย
ทำไมเธอต้องไปฆ่า
อ๋อฉันนึกว่าเธอนี่ไง
เนี่ยเพราะเนี่ยมันบางมากเลย
ไหนอะ
อ๋อเธอนึกว่าเราไม่มีเหรอโอเคปะ
ฉันนึกว่าอันนั้นคือของฉันที่วางไว้
เอาเลย วางเลยแล้วเดี๋ยวเราสับให้
โอ้
เอาเนื้อไปวางเลย
แล้วก็เดี๋ยวฉันไปเอาถ้วย
แล้วก็สลัดยังไงนี่สลัด เดี๋ยวเราดูโอเคมา ดูการ สลัดยังไงโอเค เอา cabbage นึกว่าแตงโมหรืออะไร cabbage cabbage ทำง่าย โอเคคราวนี้เราวางไว้แล้ว water ถ้าเราไม่ water มันไม่เติบโตเพราะมันต้องกินสารอาหารเนาะแชมดีเพราะพืชผักต้องกินสารอาหาร
ใช่แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาเลย ผักเย็น
เฮ้ยมันอยู่ในตัว ไออันนี้มันอยู่ในตัวเขาอะ
เอออะไร เราจะทำเหมือนเราไม่เคยเห็นนะเพราะเราไม่เคยเห็น โอเค แล้วก็วางไว้ในจานนี้เหรอ ไม่ work วางไว้จานแบนปะจะเลือกอะไรคิวแบชจานแบนหรือจานใหญ่
จานแบนหรือจานใหญ่
ก็ต้องจานใหญ่อยู่แล้วโอ้ยอย่าแย่งออเดอร์เราโอเคมามากินเลยครับผักอุ้ยได้มาเยอะมากก็ได้ทิปมาเยอะ
จานใหญ่
อ๋อไม่ใช่ดิ
อ่า
ไม่ใช่ทิปดีเขากินเยอะ โอเค ส่วนนี่ fish stew ผมโทษทีนะครับเขาผม
ไปตกปลายังไงอะ
ก็ในนี้ไงมันน่าจะมีเครื่องมือ อ๋อมีอันนี้มาแล้วดู
ซื้อดิปะ
ไม่มีอันนี้แล้ว มีโล่ด้วยตกแต่งนี่ไงขวาน เอาขวานไปตัดต้นไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะรู้ปะ
ไปไปทำดิ
ตัดต้นไม้ทำไม
ลำบาก
รู้ top donate
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้ด้วยนะเขามีคนนี้ donate เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาได้ก็มาจาก Roblox Premium เราก็ไปตัดข้างนอก เราตัดอันนี้ได้ไหมเราตัดก็ไม่ได้ เออเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เอ๊ะแต่ว่า
ย
พวกซุปเห็ดที่พวกเราวางไว้ที่โต๊ะจะ save ไหม save เนาะใช่ไหมที่ save เนาะใช่ไหม
ไม่รู้อะ
save เนาะบ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยซุปเห็ดดมเดียวเราไม่รู้นะว่า
บ๊ายบาย
save หรือเปล่าแต่ว่า
ให้มันเย็นเย็น
เออให้มันเย็นเย็นเย็นเอ๊ะเดี๋ยวนะมีคน
เรียกลูกค้า
สั่งม่วงม่วงอ่ะเดี๋ยวเพิ่งนะมีคนสั่งม่วงโอ้ restock ได้พอดีอ๋อเรามีม่วงม่วงพอดี
เราทำไปเอา
เออบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูดิเขากินเอือกเอือกเอือกเพราะของพวกเราอร่อยมากเอือกเอือกเอือก